สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้มาเจอกับนางซ่องผู้สาวฝั่งของนะคะ วันนี้นางจะพามาทำเป็นเมนูกับแกล้มนะคะจวดๆตอนปีใหม่เนาะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือ <laughs> ไก่ต้มน้ำปลานะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของสะโพกไก่นะคะ นางใช้เป็นสะโพกไก่3ชิ้นนะ แล้วก็เอามาหั่นมาบั้งอย่างนี้นะคะ3ชิ้นเนาะ แล้วก็ จะมีน้ำตาลปี๊บ นางใช้2ช้อนโต๊ะนี่นะคะ2ช้อนเนี่ยค่ะ แล้วก็น้ำปลา15ช้อนนะคะ หรือว่าประมาณ1ถ้วยตวงเนาะ นางใช้น้ำปลาแท้นะคะ เมกะเซฟ แล้วก็จะมีรสดี เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ เราไปทำกันเลยนะคะ โอเคค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่พวกนี้ลงไปเลยนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชีกระเทียมนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำปลานะคะ รสดี1ช้อนชานะคะ แล้วก็รอน้ำตาลละลายแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาชิมดูรสชาติเนาะ เค็มกำลังดีนะคะ แล้วก็ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเติมสีด้วยซีอิ๊วดำนะคะ1ช้อนนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น่องไก่สะโพกไก่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยแหละค่ะ นี่นะคะก็ตุ๋นเขาไว้ให้ไก่เขานิ่มและเปื่อยดีนะคะ แล้วก็ตุ๋นให้น้ำงวดนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันตอนใกล้เสร็จเนาะ ตอนมันสุกแล้วอะ่ะ เดี๋ยวจะพามาทำน้ำจิ้มด้วยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราต้มไก่อยู่นะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ อันนี้ก็จะมี พริกแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีซอย แล้วก็จะมีน้ำมะนาวด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลย เติมน้ำตาลทราย ไป1ช้อนชานะคะ ขอโขลกแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะตำพริกละเอียดแล้วก็จะเติม ผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะ ปลายช้อนชานะคะ ทีนี้ก็จะเอาสากออกนะคะไม่ใช้ นี่นะคะ เราก็จะมาปรุงน้ำจิ้มกันนะคะ ทีนี้ก็ จะตักเอาน้ำซุปเขาเนี่ยนะคะ มาปรุง มันนัวอยู่แล้วนะคะน้ำต้มไก่เราเนาะ ชิมก่อน โอเคเราก็จะเติมแค่มะนาวนะคะ น้ำจิ้มก็จะหอมกลิ่นเครื่องเทศที่เรานำมาต้มไก่นะคะ ทั้งหอมทั้งนัว แซ่บ ความเปรี้ยวก็อยู่ที่ชอบนะคะเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะคะ แต่นางว่าเอา เปรี้ยวนิดหวานหน่อยแล้วก็อร่อยดี ชิมก่อน อร่อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ผักชีต้นหอมลงไปนะคะที่เราหั่นไว้อะ นี่นะคะหน้าตาของน้ำจิ้มเรา เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟไก่เลยค่ะ นี่นะคะไก่ต้มน้ำปลาของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ต้มไป1 ชั่วโมงนะคะเพราะว่า น่องไก่เนื้อเขามันหนาเนาะส่วนสะโพกอะมันหนามันก็เลยต้องต้มนานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ หนังลุยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ จัดแต่งด้วยผักชีนะคะ นี่แหละค่ะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ หอมๆเครื่องเทศนะคะแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอร่อยมาก นี่นะคะสำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูกับแกล้มได้นะคะ ไก่ต้มน้ำปลาเนาะ ปีใหม่นี้ก็จัดได้นะคะเมนูนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เป็นกับแกล้มก็อร่อยค่ะสำหรับเมนูนี้นางก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบก็ช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวรายละเอียด ส่วนผสมในการทำเมนูนี้ก็จะใส่ไว้ให้ ใต้คลิปมุมสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะกดเข้าไปดูนะคะนางจะเขียน เมนูเขียนส่วนผสมต่างๆไว้ตรงนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขกับ ปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ